อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยนะคะบ่อยเห็นบ่อยมากนะคะล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าดรเวทีเนี่ยออกมากางไทม์ไลน์เลยว่าทำไมแอมเนสตี้เนี่ยนะคะมีข้อมูลว่าไปรับเงินมาจากบริษัทต่างชาติ แล้วมาเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือไม่อย่างไรอ่ะลองไปดูนะคะว่ามันมีไทม์ไลน์เชื่อมโยงเกี่ยวข้องอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังมากน้อยขนาดไหนจากดรเวทินค่ะ
แอมเนสตี้รับเงินจาก เอ็น อี ดี เอ็น อี ดี ตั้งขึ้นมาภายใต้ การกำกับดูแลของสภาคองเกรสของอเมริกา นายไบรอัน เคิร์น เป็นสมาชิกของแอมเนสตี้ ปลอมตัวเอง เป็นชาวจีน ใช้นามปากกาว่าคงซุยกัน สนับสนุนการเคลื่อนไหวของนายโจชัว วอง ที่ฮ่องกง ที่เขาเรียกว่าการปฏิวัติ ร่ม Umbrella Revolution อันนั้นที่ฮ่องกง ทีนี้มาที่ไทย ถามว่าแล้วมันจะมาเชื่อมโยงกับประเทศไทยอย่างไร นี่ครับท่านผู้ชม โจชัววองสองคนนี้เนติวิทย์รู้จักครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันที่ร้านเฟนเฟส
คนหนึ่งเป็นแกนนำ
ที่จังหวัดระยองนะครับ
เคลื่อนไหวเป็นแกนนำนักศึกษาของฮ่องกงอีกคนหนึ่งเป็นแกนนำนักศึกษา
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ซึ่งคอยเรียกร้องประชาธิปไตย
ง่วงนอน
ในประเทศไทยสองคนนี้สัมพันธ์กันผ่าน
พิมพ์
เครือข่ายนายเนติวิทย์นี่แหละครับ
ไทยไม่ได้เหรอ
ได้รับการเสนอชื่อ
Miss you ค่ะ
ให้เป็น
from Malaysia ขอบคุณครับ
กรรมการขององค์กร
Miss you too
เพื่อ ประชาธิปไตยองค์กรหนึ่ง
เพิ่งกินข้าวมา
เกิดเหตุการณ์สะดุดไม่คาดฝันขึ้น
หัวหน้าแก๊งนางฟ้า
ได้ยื่นเรื่องคัดค้าน การนั่งเป็นบอร์ดหรือการนั่งเป็นกรรมการขององค์กรนั้น ของนายเนติวิทย์ ทำให้นายเนติวิทย์ ถือว่า ช็อก จากการวางตัวจากการคาดหวังว่า กิจกรรมที่ตัวเองทำ เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างไรเช่นการไป ประท้วง ไอ้ที่เห็นชูชูสามสี่นิ้วตอนนี้เนี่ยนะครับ มันมีรากฐานมาจากนายเนติวิทย์คนนี้ทั้งสิ้น นายทัตเทพเป็นหนึ่ง ในกลุ่ม ที่เรียกตัวเองว่า เอ็น จี เอ็น New Generation Network ของ พรรคอนาคตใหม่ ซึ่งท่านผู้ชมดูได้เองแล้วนะครับว่า ข้างหลัง เอ็น จี เอ็น พรรคอนาคตใหม่เนี่ยมีใครอยู่ข้างหลังเพราะชื่อเขาก็บอกอยู่ชัดครับ
เวลามันจะเลื่อนไปกับเรานะเนี่ย
เห็นไหมครับ ทันเทพ
ไม่เชื่อรอดูนะ
อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยสัมพันธ์ กับพรรคอนาคตใหม่
ตอนนี้สิบหกสี่สิบสามแล้ว เอฟ ซี ไปจากลาวขอบคุณครับ
หนึ่งในแกนนำ เยาวชนปลดแอก ถึงบางอ้อหรือยังครับ เห็นไหมครับ
เดือนหน้าเจอกันครับที่พะเยาแล้วก็เดือนหน้าจะขึ้นเหนือนะ
ด้านหนึ่งชัดเจน
ส่วนทางเหนือเจอกันได้ครับ
ว่า แอมเนสตี้
So cut your love
องค์กร
don't forget อะไรเนี่ยแอดอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
อยู่ สนับสนุน โดย การเขียนบทความการทวิต การเขียนหนังสือ
ผอมลงเยอะมากเลย ผอมลงครับ
ชื่อปลอมว่า คง สุยกัง
นี่นะคะเป็นการวิเคราะห์จากดรเวทีนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ามาดูความคืบหน้าเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะคะตอนนี้เนี่ยเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆอย่างล่าสุดในทางด้านของอาจารย์วิษณุก็ออกมายืนยันนะคะว่าทางด้านของรัฐบาลเนี่ยไม่เบี้ยวแน่นอนสำหรับเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญในขณะที่ฝากฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยจัดทำร่างสาระสำคัญเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา
รอโอกาสที่ได้เจอถ่ายรูปด้วยกันนะ เจอกันครับ Lady Storm Differ เชียงใหม่ เจอกันครับ
สองห้าหกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่เรียนมาดูพี่ปายมันต้องเลิกแล้วหรือเปล่าสี่โมงแล้ว
ส่วนการตั้งสสรนะคะในฝากฝั่งของประชาธิปัตย์เนี่ย
เจอกันครับผ่านทอง
ก็เตรียมที่จะดึงนักศึกษาเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามรายละเอียดเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญกันค่ะ
กินข้าวแล้วครับ เอฟ ซี ญี่ปุ่นขอบคุณครับ
ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะ
So cute So cute คืออะไร
ไม่มีคอเลสเตอรอลและยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของ
มีโอกาสมาราชบุรี
และจากกลิ่นหอม
สมุทรสงครามบ้างไหมคะ ต้องรอดูอีกทีครับ
ถูกใจคอกาแฟแน่นอนอร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้
เห็นไหม
อร่อยกลมกล่อมแต่
สี่หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้ว
มีสารสกัดถั่งเช่าเห็ดหลินจือและเก๋ากี้อีกด้วยนะคะโปรโมชั่นพิเศษกาแฟอาจารย์วิโรจน์สามกล่องปกติ สองพันเจ็ดสิบ บาทพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะยี่สิบท่านแรก ฟรีอีกสองกล่องโทรด่วนที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก
So cute มันไม่ได้อ่าน so cut เหรอ
เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ
So cute ที่แปลว่าน่ารักมาก
ศูนย์ ห้า หก สอง
โอ้
ห้า หก สอง ห้า
พอดีปึกอังกฤษอ่ะ
หกสิบ
รอเจอยี่สิบแปดสิงหาที่บางบัวทองนะ เจอกันครับ โรจนะไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเลยถึงเรามาไล่ใช่
จะทำต้มยำกุ้งไม่รอช้า
เดี๋ยวรอบหน้านะ
ได้ไม่ยาก
เอ็นดูโซค่ะ
ทุกคืนมีคนไทยกว่า สิบเก้า ล้านคนนอนไม่หลับ ทั้งนอนไม่หลับแบบเรื้อรัง
ดูนุกไปแฟน ต้องต้องชวนให้แฟนพามาคอนนะ
อย่าชะล่าใจ นอนไม่หลับ อันตรายกว่าที่คุณคิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซซามินพลัส ฟาร์มากาบ้าตราสปิน ผลิตจากสารสกัดจาก
น่ารัก
ตัวช่วยให้การนอนของคุณมีคุณภาพ วันนี้คุณซื้อ
ตอน
กล่องในราคา
ตอนขึ้นรถตู้มาระยองนอนหลับไปแล้วไง
บาทเท่านั้น และพิเศษเฉพาะลูกค้าแฮปปี้ช้อปปิ้งเราให้คุณอีกมากกว่าเท่าตัว แถมเพิ่มสองกล่องกับอีกสิบแคปซูล คุณซื้อได้ในราคาพิเศษเพียง
ปายเหนื่อยไหมมาวิ่งในใจเราตลอด ต้องไปวิ่งเยอะๆนี่คงผอมไปแล้วเนี่ย
สะดวกสบายช็อปผ่านไลน์ได้ที่
เจอกันบนเรือครับ เจอกันครับ
คุณผู้ชมคะให้แต่
โอ้งานเจ้าพระยา
อย่างมีคุณภาพด้วยผลิตภัณฑ์
ล่องเรือ
ด้วยสารสกัดดีๆค่ะ
มาเต็มบ้านสิงเลย
ปลอดภัยไร้สารตกค้าง รวมถึงกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานอีกด้วยค่ะ สปินเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยหลับง่ายมากยิ่งขึ้นหลับอย่างมีคุณภาพและปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของสารสกัดฟาร์มากา
อยากเห็นยามไม่รู้จะได้ถ่ายรูปไหมคืนนี้
มิ้นชันแอมฟูตามี
น่าจะได้ถ่ายรูปนะ
นอกจากจะมีส่วนช่วยทำให้เราเนี่ยนอนหลับ
ขึ้นนอนไปถ่าย สวัสดีเพื่อนเติงครับ สวัสดีเพื่อนเติง
แข็งแรงและกระชับ
อุดหนุนกระเป๋าเพื่อนเติงได้นะครับ
ไว้นั่นเองค่ะ วันนี้คุณซื้อสองกล่องในราคาสุดพิเศษ
สปอยไลฟ์วันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามหน่อย ไม่บอก
แฮปปี้ช้อปปิ้งเราให้คุณอีกมากกว่า
แต่รู้ว่าก็คุ้มครับ คุ้มกับบัตร
สิบแคปซูลคุณซื้อได้
เป็นการ
พิเศษเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบ
เขาเรียกอะไรล่ะ
โทรมาได้เลยตอน
มีละครด้วย
ศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสาม
ละครของคุณเต้ตระกูลต่อครับ
สะดวกสบายช็อปผ่านไลน์ได้ที่
พี่ก็ไปล่องเรือนะ เจอกัน เจอกันครับ เหนื่อยมากใช่ไหมครับลูก นอนครับแม่ นี่เวลามันไปกับเราด้วยนะเนี่ย ตอนนี้สิบหกสี่สิบแปดละ ขายของใช่ไหมคะ ใช่เพื่อนเติงครับ รอวันนี้รอดูไลฟ์ทีมหน้าจอก็รอดูนะครับ อยากดูความบ้านสิงแต่น้องตีสอง ดูได้นะมันดูย้อนหลังได้ สี่เก้าแล้วใช่ใช่ใช่ รักนะไอ้เต้าหวาน ข้าวไปแล้วครับเมื่อกี้ หาข้าวกินยากมากเลยอยู่ระยอง คืนนี้เขาทีมไลฟ์สด เจอกันครับ สู่เขาเพื่อนบ้านเฮามันแรง <laughs> ขอบคุณเติงตั้งมาลำกรครับ
ก่อนที่จะไปดูเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะคะมาดูความเคลื่อนไหวของอาจารย์อัษฎางค์ยมนาคนะคะเขียนเกี่ยวกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะคะอาจารย์อัษฎางค์เนี่ย ตั้งคำถามจั่วหัวขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณธนาธร
ทานก่อนเข้ามาครับ
ปกป้องสถาบันหรือ
ยังออกจาก ติ๊กต็อก ไม่ได้เลย
อาจารย์บอกว่าอันนี้เป็นคำถามที่ได้ยิน
ออกจากชายคาได้แล้วนะวันนี้เราอยู่เฟนเฟส
ถ้าเห็นชื่อนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะเดาออกว่ายี่ห้อธนาธรเนี่ยปกป้องหรือโจมตีสถาบันนะคะอาจารย์มีคำตอบมายกตัวอย่างด้วยเพื่อ
ยี่สิบเจ็ดล้านวิวขอบคุณครับสำหรับยี่สิบเจ็ดล้านวิวเพลงรักนะตะวัน
บอกว่า คุณธนาธรเองรู้ ว่างบประมาณในราชการส่วนพระองค์ไม่ใช่เงินที่ถวายให้ในหลวงใช้
Congratulations
เป็นการส่วนตัวแต่เป็นงบที่หน่วยงานนั้นเนี่ยเอาไปใช้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะมีคนถามมาโดยตลอดแล้วก็โจมตีว่าทำไมประชาชนยากลำบากแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเอางบประมาณแผ่นดิน
ยังไม่เจอเฮียเจ้าของร้านเลยครับ
จากภาษีประชาชนมาถวายให้ในหลวงใช้ปีละสามหมื่นล้านนะคะอาจารย์ก็เลยมาชี้แจงค่ะพร้อมกับยกตัวอย่าง
น่าจะเจอตอนไปงานเลย
หนึ่งในหน่วยงานที่สังกัดอยู่ในหน่วยงาน ราชการในพระองค์ก็คือกรมทหารราบรหนึ่งรสิบเอ็ดซึ่งก็คือหน่วยงานของกองทัพที่ย้ายออกจากกลาโหมไปเป็นหน่วยงานส่วนพระองค์ แล้วหน่วยงานกองทัพต้องใช้เงินงบประมาณสูงเป็นปกติยกตัวอย่างเช่นมันมีงบของการซื้ออาวุธนะคะแต่ว่าแทนที่มันจะโชว์อยู่ที่งบของทหาร
รางวัลอันดับสองของจุก
มันเปลี่ยนไปโชว์ที่งบประมาณของหน่วยงาน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยทั้งในช่อง YouTube แล้วก็
ก็เลยออกไปบิดเบือนว่าเนี่ยงบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีประชาชนเนี่ย
ในช่องจุก
ถวายให้ในหลวงใช้สูงมากผิดปกติ
เจอกันนะครับทุกคนมาไลฟ์เฉยๆเราจะนอนแล้ว
งบประมาณส่วนนี้เนี่ย
ยังไงวันนี้ทีมหน้าจอก็เจอกันนะครับ หรือว่าจะมาเจอกันที่ร้านก็ได้เฟนเฟส
ไม่ใช่เงินที่ถวายให้ในหลวง
ที่จังหวัดระยองนะครับ
ใช้ส่วนพระองค์
บ๊ายบาย
บอกไหมคะ ใช่นะคะอาจารย์บอกว่าคือคนไทย